ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
ไม่ธรรมดานะครับ มาแล้ว
มาแล้วครับโอ้โหดี
ตีน้อยมาแล้ว
เอ้าเฮ้ยรออะไรเราตบมือดิ
น้อย เออ
เย้ เอาละครับตีน้อยมาแล้วครับ
โอ้ รออะไรตบมือ สุดยอด
โอ้ยมาถึงแคมป์แล้ว
เอ้า เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์อยากกินอะไรเกณฑ์
รู้สึกที่สิงห์ได้นอนนี่ไงมั้งเจ้าที่นอน
เจ้าที่นอนอยู่นี้
แต่เรานอนแต่ทุกทีแต่ก่อนเรามานอนนี่ไง
เอออ๋อไอ้ร้านใหญ่เนี่ย
นี่ลานใหญ่ข้างบน
อยู่ซ้ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แกน
ร้านข้างบน
พัก
มาถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะครับ
ที่พักของเจ้าหน้าที่ฮะแต่ที่พักของเราเดี๋ยวรอ
จัดให้ครับตามความฝันของตีน้อย
พี่
เพราะ
<laughs>
เจ้าชายแห่งขุนเขาไม่เคยทำให้ใครผิดหวังครับพี่น้อง
ครับ
ยังไม่เลิกโม้ครับพี่น้อง
ยังไม่เลิกโม พี่เจ้าหน้าที่ที่พาเรามาชื่อพี่
อ๋อไม่ใช่เจ้าที่ครับ
เจ้าหน้าที่อะ
พี่พี่คนนำทางครับพี่สิงห์คำครับ
ทีมงานอ่า
พี่สิงคำ
พี่สิงห์คำนะฮะ
อยู่ในวงการมาสามสิบปีแล้วครับพี่
แล้วก็
สุดยอด
พี่น้อง
แล้วก็สตาฟอีกคนหนึ่งชื่อดาว
อ๋อน้องดาวน้องดาว
ลูกเขยลุงยูน
อ๋อ
เช็คชื่อหน่อยครับเช็คชื่อหน่อยครับผมออสออสท่องทั่วไทยครับ
ครับผม
หนุ่มน้อยครับ
อ่าครับ
ครับโรเบโต้งครับ
แล้วเนี่ยครับ
สีครับ
สวัสดีครับ ผม
กังฟูด้วยหลังต้องสีกังฟู
ผมมา
สีกังฟู
ด้วย
มะแหง่วน้อยลอยลมครับ
คือคู่แข่งไงคู่แข่งไอ้นั่นแหละไอ้ไอ้กังฟูอ่ะกังฟูไอ้นูนางหรืออะไรอ่ะโอ้
ฮะ โอ้โหเฮียกังฟูโอ้โหรู้จักกันหมด
เฮียกังฟู โอ้